คุณจตุพรเป็นเป็นปฏิปักษ์แล้ววันนี้วันนี้พูดเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วรู้สึกว่าโอเคละ มันก็โจจะไปขย่ำต่อมัน
คือไม่คือคือผม
ความรู้สึกจะเป็นยังไง
คือผมเนี่ยจะมีลักษณะแบบนี้นะโดยส่วนตัวนะ
ครับ
ไม่ว่าเนี่ยนะครับเวลาต่อสู้ทางการเมืองพออีกฝ่ายหนึ่งถูกขังบรรดามวลชนก็จะชัยโยโห่ร้องผมจะออกมาเตือน
อ่า
นะครับแล้วก็ทำให้เขาอาจจะไม่สบายใจทุกครั้งว่า เราอย่าได้สะใจนะวันหนึ่งก็เป็นฝ่ายเรา ฝ่ายนู้นก็ชัยโยโห่ร้อง เราควรจะเหลือพื้นที่แห่งความเป็นมนุษย์
อืม
นะครับนั่นคือความรู้สึก
ครับ
แต่เรื่องกระบวนการตามกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ในทางความรู้สึกนั้นเนี่ยไม่มีใครอยากนะครับว่าอยากเอาคนไปขังนะครับคนถูกขังแล้วเราจะมีความสุข
เอาให้มันทุกข์ที่สุดลำบากที่สุด
นะครับ
ลำบากอยู่แล้วล่ะ
ลำบากอยู่แล้ว
อ่า
นะครับและผมเองก็เห็นว่าเวลาที่อยู่ในเรือนจำกันนั้นต่อให้อยู่ในยุคที่เป็นปฏิปักษ์ทางการเมือง
อืม
ก็จะไม่ข้ามไปรังแกกันเพียงแต่ว่าก็อยู่กันอย่างฐานานุรูปไม่ได้อยู่อย่างอภิสิทธิชน
อ่า
ก็เป็นอย่างนั้น
เป็นสปิริตด้วยส่วนหนึ่งนะ
เป็นเป็นสปิริตแม้กระทั่งยุคยึดอำนาจเนี่ยเอาผมเข้าเรือนจำสามครั้ง
ครับ
ในในยุคนั้นจากห้าครั้งเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มีใครเข้าไปในการที่จะไปกลั่นแกล้ง คือหมายความว่าไปข่มเหงได้ในในคุก
อ่า
อำนาจการอำนาจใดๆทั้งหมดที่มีอยู่ข้างนอกมันมันไม่เหลืออะไรถ้าเขาไม่เกรงใจนะครับปฏิบัติการกลั่นแกล้งเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้
อืม
แต่ว่าพอติดคุกแล้วก็เชื่อว่าจบกันไป
อ่า
เพียงแต่ว่าอย่าไปเพิ่มความเสียหายเหมือนกับปรากฏการณ์เรื่องชั้นสิบสี่